สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู เต้าหู้ผัดซอสเห็ดหอม ก่อนอื่นเรามาเตรียมทอดเต้าหู้กันก่อนนะคะ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันพืชกะให้พอท่วม ใช้ไฟแรง จากนั้นเราก็รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนค่ะ ส่วนเต้าหู้ที่ใช้วันนี้ก็ใช้เป็นเต้าหู้แข็ง 2 แผ่นนะคะ ให้เราใส่เต้าหู้ลงไปทอดทั้งหมด 2 แผ่นเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันจะใช้ไปผัดแค่ 1 แผ่นก็ประมาณครึ่งหนึ่งของเต้าหู้ทั้งหมดนะคะ ให้เราทอดเต้าหู้ไปประมาณ 5 นาทีหรือจนกว่าผิวหนังของเต้าหู้สุกเหลืองค่ะ พอเต้าหู้สุกเหลืองได้ที่ดีแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาเต้าหู้ขึ้น จากนั้นเราก็ไปเตรียมผัดกันค่ะ เราก็ตั้งกระทะใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลาง จากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้ทอดที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง ตามด้วยเห็ด Shimeji ขาว 2 ขีดครึ่ง เติมน้ำเปล่าลงไป 1/4 ถ้วยตวง แล้วก็ผัดไปประมาณ 3 นาทีเพื่อให้เห็ดสุกค่ะ พอเห็ดสุกได้ที่ดีแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสเห็ดหอม 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดต่ออีกประมาณ 1 นาทีเพื่อให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็โรยด้วยผักขึ้นฉ่ายครึ่งถ้วย แล้วก็ผัดต่อให้แค่พอเข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราก็จัดใส่จาน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเต้าหู้ผัดซอสเห็ดหอม สูตรและวิธีทำก็อยู่ใต้คลิปค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ